อ่ะน้องแมวเหมียว แมวเหมียวรอรับพัสดุ ช่วยหลวงปู่เหรอโอ้เก่ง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  เก่งจังเลยได้รับพัสดุหนึ่งกล่องครับอืม ส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ข้างกล่องระบุไว้ว่า แม่กิ่งกับแมวจร และคุณนันทนา จัดส่งมาให้น้องๆเหมียวพุทธสถานวัดโป่งชัย แกะดูด้านในแล้วเป็นอาหารน้องเหมียวเป็นอาหาร เป็นอาหาร เปียกสำหรับน้องเหมียว สำหรับน้องเหมียว อาหารเปียกสำหรับน้องเหมียวเนาะ ครับน้องน้องเหมียวก็จะได้มีอาหารเปียกกินกันแล้วครับ มีสองแบบด้วยกันเนาะสำหรับ แมวหนึ่งปีขึ้นไป หนึ่งกล่อง และตั้งแต่ สองเดือนสองถึงสิบสองเดือนครับ อีกหนึ่งกล่องครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ คุณโยมแม่กิ่งกับแมวจร และคุณนันทนา จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทิน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระรัง ครับเมียเดี๋ยวปู่แกะให้กินแล้วเนอะรอแป๊บนึงนะครับ อ่าครับแกะให้เหมียวเหมียวกินแล้วโอ้โหเหมียวกินกันใหญ่เลยครับ เหมียวกินกันใหญ่เลยจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับอ่าเหมียวใหญ่ๆเนาะ เหมียวกินตัวนี้กันโอ้กินกัน เอาเหมียวเล็กมาด้วยลูกเหมียวเล็กเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวหลวงปู่จัดให้กิน ต่างหากเนาะเหมียวเล็กเนาะรอแป๊บนึงนะเหมียวเล็กนะ เอาเหมียวเล็กเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเหมียวเล็กเอาเหมียวใหญ่กินก่อนทางนี้ครับ เหมียวเล็กกินทางนี้ อ่าน้องเหมียวเล็กเหมียวเล็กกินทางนี้นะครับเหมียวเล็กๆเหมียวเล็กๆกินอาหารน้องเหมียวเล็กๆตรงนี้ กินน้องเหมียวเล็กๆตรงนี้ครับ <laughs> กินทางนี้ลูกกินทางนี้ลูก กินทางนี้ครับอ่า กินกันกินกันกินกับพี่สี่ น้องเล็กกินกับพี่สี่ตรงนี้นะครับ <laughs> ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทินสาธุสาธุ <laughs> บนศาลาจะมืดนิดหนึ่งครับแสงไม่พอเดี๋ยวแทบแสงไฟช่วยอ่ากินแล้วกินแล้วกินแล้ว ครับขออนุโมทนาสาธุ